สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบกับเดือนสกาวและก็เดือนคนเดิมนะคะ วันนี้ก็มาตามเลขปู่นาคเนาะ มาเอาตะกรุดหนังเสือ ผู้ใดสนใจก็ไลน์เข้ามานะคะเนาะ ผู้ใดก็เพิ่นมาจากกันไดก็
ต้นม่วง
อำเภอบ้านม่วงเพิ่นมาดูด้วยล่ะเนาะ
จ้ะ นายย่าอยู่มาดูดิ
โอ้ย นั่นล่ะ ที่เฮามาถ่ายทำเรา
นั่นล่ะ
เราก็ถือว่าตลอดได้ล่ะเนาะ
นี่
เราได้อีกบ่ เราเอามาอีก
เราจุดอยู่
เราถืออีกกันบ่ปู่ แล้วผลไม้มา แล้วก็มาจุดมาเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะค่ะเนาะ ว่าเพิ่นได้ตัวใด แล้วจั่งขึ้นไปหาปู่ไปฟังนำกันเนาะค่ะ สำหรับเลขปู่นาคเนาะ เพิ่นจุดแล้วเพิ่นไปเลย เพิ่นได้เลขเพิ่นไปเลยแม่นบ่ มา เอามาเบิ่งเลขธูป เอาเลขธูปเพิ่นจุดแล้ว
เลขบ่ชัดเด้ ถึงตัวเทิง ตัวเทิงไม่เกี่ยวบ่นั่นเด้ บ่ชัด แต่ว่าตัวใต้ 552
ตัวใต้ 52
เออ แต่ว่าตัวเทิงคือ 0 คือ 3
บ่เดาบ่ได้เด้อ ให้ท่านผู้ชมเดาโลดๆ ทั้งบ้านเนาะ สำหรับเลขธูปที่เพิ่นมาจุดเนาะ แคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชม <coughs> เลขธูปเพิ่นแคปหน้าจอไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเอาตะกรุดหนังเสือนำปู่เนาะค่ะ ผู้ที่จองเข้ามาก็รอก่อนเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดสนใจครีมก็ทักไลน์เข้ามา 1,300 บาท กระจับเงินกระจับทองก็คู่ละ 1,000 บาท ตะกรุดหนังเสือก็ใครสนใจก็ไลน์หาแอดมินเฮาได้เลยเนาะค่ะเนาะ ที่เบอร์โทร 0969499962 นะคะ เดี๋ยวพาไปหาปู่กันเลยค่ะ สวัสดีครับ ไผก็ปู่
เห็นพระในแม่ตะเคียน
ค่ะ
ได้เขียนลอลิงเขาเลยกัน
โอ้ย คันเห็นแม่ตะเคียนเนาะค่ะเนาะ เอาก้อนหมู่ไปโหลดงวดนี่ ถืกเลขดังเลขใดก็จั่งว่ากันไป
เลขดังเลขใดจั่งว่ากัน
แต่ว่าให้ก้อนหมู่อีกแล้ว งวดนี้ สามคู่เน้นๆ โลดนะ
ถือเลขดังซื้อบ่ได้คือว่าหั่นล่ะ เห็นบ่
แม่นค่ะ แม่น
เอาถือหมดมาเนี่ย นั่นกันมาเดี๋ยวก่อนเนี่ยว่ามันจะออกจะบ่เลย เลข 57 นี่มันจะออกจะบ่ มันคือโพดเลยบัดนี้ว่า
สาม เรียงกันเลยเนาะ มันเรียงกันแล้วเนาะ
วันนี้นั่นแม่ตะเคียนเพิ่นบ่อยู่นี่เด้ อยู่บ้าน
ค่ะ
เพราะว่ามื้อหันไปเอามา มื้อหันไปขอนำเพิ่น
ค่ะ
งวดก่อนไปเพิ่นให้ 59 งวดมันออก
ค่ะ
95
ค่ะ
มื้อหันเพิ่นให้ 75 กับ 15
ค่ะ
มันก็ออกตัวกลับ
คือว่าญาติโยมเพิ่นถืกกัน 300,000 บ่ โยมเพิ่นถืก 300,000 นะคะเนาะ 57 บ่
ถืก 57
ป๊าด ถืก
คันถ้ามัน ถืกแน่ เขาเจ้าขายให้นี่เขาเจ้าถืกหลายกว่านี้
ป๊าด
บ้านเราแอมมันนี่แม่นหมดเลย
ค่ะ
เพราะว่าแปลนำกันมา
ถืกเลขดังพร้อมเนาะปู่เนาะ แต่ก็เจ้าก็ยังถืกอยู่ ผู้ถืกก็ยังถืกอยู่ คือจั่งเฮานี่ล่ะ
บ้านนี้กัน บ้านนั้นนัดเพิ่นวันที่ 27
ค่ะ
ที่ขึ้นไปหาเพิ่น ไปหาแม่ตะเคียน
อ๋อ
แต่ว่าเมื่อคืนมันลงมาอยู่ เพิ่นเลยมาเขียนให้เบิ่ง
ค่ะ
เพิ่นเขียนจังซี่ล่ะนี่ เขียนให้เบิ่ง
ค่ะ ให้สามคู่เนาะปู่เนาะ วันนี้เนาะ ให้ก่อนไผโลดนะฮะ ก็คือ จักสิตรงกับดังหรือบ่ดังก็บ่รู้
ดังบ่ดังก็บ่ฮู้
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นเขียนให้เบิ่งจังซี่ล่ะเมื่อคืน แต่ว่าบ่ได้ไป วันที่ 27 ถึงสิไปหาเพิ่น
ค่ะ เพิ่นลง แม่ตะเคียนเพิ่นลงมาเขียนให้เนาะ
แม่ตะเคียน
ค่ะ
อยู่อันพุ้นล่ะ อยู่ภูหน่อยๆ
ค่ะ
มาไปสองงวดแล้ว
ค่ะ โอ้
ได้สองงวด เพิ่นให้ตารางเด้
ค่ะ
งวดก่อนมันก็ 59 มันออก 95 บางหันก็
ค่ะ
75 กับ 15 มันก็ออก 57
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นเขียนจังซี่ มันบ่ออกกลับบ่ซั่นนี่บัด
ก็ลองเฮาก็สิบ่กลับไปอยู่บ่เนาะ เอฟซีเนาะ
เออ ก็กลับเอา
ค่ะ
ก็สิเป็น 76 78 ถึง 58 เป็นจังก็ได้
ค่ะ ก็ได้คือเก่าเนาะ
นี่คือเก่า เพราะว่า ค่ะ มันมามันได้ออกกลับ
ค่ะ ฟ้าวไปหาซื้อลอตเตอรี่เอาโลดงวดนี้ปู่ว่า
หาซื้อลอตเตอรี่เอาโลด
จองไว้โลดคนละคู่ละคู่ละคู่ มันถืกสิบ่ได้เสียดายนำก้นเด้เนาะปู่เนาะ โอ้ย ลืมซื้อเด้จังซี่เด้
ถ้าเป็นล่างที่เป็นสองคู่ 87 กับ 67 ล่ะที่เป็นล่าง
ค่ะ
85 จะเป็นบนอยู่
ค่ะ
ขันมา 85 เป็นบน
ค่ะ
นี่ล่ะ
เอาส่วนตะกรุดหนังเสือเนาะปู่เนาะ ยังจะอันปู่นั่น แต่ว่าก็มีคนสั่งมาอยู่ แต่ว่าก็รอบนี้ก็สิรอบพิเศษนะคะ รอบพิเศษ เดี๋ยวให้ปู่เพิ่นบอกวิธีใช้ แล้วก็เฮ็ดจั่งใดจั่งสิโชค ผู้รับไปเพิ่นก็มีโชคเลยล่ะปู่ เขาเจ้าก็ถามกันมาหลาย ถามกันมาหลายแล้ว เขาเจ้าก็เลย เดือดสกาเลยว่าอย่าฟ้าวเด้อ รอให้ปู่เพิ่นเฮ็ดอีกก่อนเด้อ เฮ็ดทำพิธีปลุกเสกของเพิ่นอีกก่อนเด้อเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่ากันเฮ็ดคือว่า
ค่ะ
แต่ว่าบางคนก็โทรมาถาม
ค่ะ
บูชาตะกรุดไปนำเสียแต่เก่าแล้ว คาถาว่าจะได้ปู่ว่า โอ้ อันเขาบ่บอกให้ติซั่นดอกว่า
ค่ะ
ก็เลยบอกเขาเจ้าว่า ให้แต่งขันห้านี่เด้อ นี่เฮ็ดจังซี่นี่
ก็ยังบ่คักอีกอยู่เด้ปู่ มันเพิ่นยังบ่คักใจที่เฮาบอกแหละยังบ่คักใจ
เพิ่นว่านั่นบ่คัก
ค่ะ
นี่ก็เอาวางไว้จังซี่
ค่ะ รับไปแล้วเนาะ
รับไปแล้วก็ยกขึ้นก็ให้ว่านะโมสามจบ
ค่ะ
ก็จะว่านะสิวังพรหมามะอะอุ
ค่ะ
เจ็ดจบ
ค่ะ
แล้วก็อธิษฐานในใจนั่น อธิษฐานเอา ขอโชคขอลาภ เพราะว่าเป็นเมตตามหานิยม ค้าขาย แล้วก็แก้คุณไสยคุณผี
ค่ะ
แก้ได้หลายแนว
เด็กน้อยเด้ปู่
เด็กน้อยก็แขวนได้
น้อยก็แขวนได้
แล้วก็บ่ผิดทั้งแนว บ่ให้คลำทั้งแนว
ค่ะ
ใส่ได้ บ่คลำทั้งแนว
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นบ่ให้คลำ
ค่ะ
เพิ่นว่าไปไสก็ไปได้
ค่ะ
นี่ล่ะ ให้เฮ็ดจังซี่ นี่ล่ะ มีแต่ดอกไม้จังซี่
ค่ะ ขันห้าเนาะ
เออ ขันห้า
นี่คือขันห้า ขันห้า ดอกไม้ห้าคู่ เทียนห้าคู่
เออ ดอกไม้ห้าคู่ เทียน
แต่ว่าก็คงสิเบิดแล้วล่ะเนาะ เบิดแล้วล่ะ แอดมินเฮาเพิ่นจองมาจักมื้อแล้ว
สามสี่มื้อ ห้า
พุ้นน่ะ สามสี่มื้อ ห้ามื้อ เฮามื้อนี้เฮาเลยได้เข้ามา
รอซะก่อน เพราะว่ามันมีเท่านี้ละ
เบิดแล้วนะฮะเนาะ ผู้ใดทันก็ทัน แต่ว่าแอดมินต้อง ทักแอดมินเฮาผู้เดียวเด้อ อย่าทักมาหาเดือนสกาว เพราะว่าแอดมินเพิ่นรับงานทางพุ้นเนาะ
เออ
ปัญหามันเบิดแล้ว มันสิได้ค้างไว้เด้ เพราะมันค้างสันนี่ค้างแบบบ่อยากให้เอาไว้โดนแหม
นี่แหละ
เนาะค่ะเนาะ บ่อยากให้รอ บ่อยากให้ถามว่ายามใดสิได้ ยามใดสิได้นะ คือว่าเอาเป็นล็อตๆ ไป เบิดแล้วก็เบิดเลย
เออ เอาเป็นล็อตไปล็อตมัน
ค่ะ 0969499962 เนาะ ส่วนตัวเลขก็ดีครับ ย่าตะเคียนเพิ่นก็ให้มาต่องวดไปเลย
อันนี้แม่ตะเคียนมันให้ต่องวด
ค่ะ
ส่วนมากเพิ่นให้ตารางล่ะ ส่วนมาก
ค่ะ
เลขเพิ่นมานี่บ่ออกบนนาที ออกตาราง
ค่ะ
เพิ่นเขียนให้เบิ่งเมื่อคืนนี่ก็เป็นแนวทางให้เอฟซี
ค่ะ
เป็นแนวทางซื่อๆ ดอก เพราะว่าเพิ่นเลขนิมิตเลขฝัน
ค่ะ
ฝันว่าแม่ตะเคียนมันเขียนให้เบิ่ง การเข้าค่ายกันว่าอันก็เลยแปลมา เพราะว่าเพิ่นเขียนเนาะ เพิ่นเขียนใส่ดินเนาะ
ค่ะ
ก็ย่านนั้น ย่านแปลบ่ถูก อัน ค่ะ เบิ่งจังนึงก็คือ 8 87 เบิ่งจังนึงก็คือ 67 นี่นะ
ค่ะ บ่ชัดติปู่
เออ บ่ชัด
ค่ะ
แนวเพิ่นเขียนใส่ดินให้เบิ่ง
ค่ะ
ขึ้นนี่ล่ะ เพราะว่ามันนิมิตให้เห็น ในส่วนโค้งสุดท้ายก็คือวันที่ 27 28
จังสิสรุปให้ติปู่ จังสิเน้นๆ ให้ติ
เพราะว่าปู่สิขึ้นไปหาเพิ่น
ค่ะ
ปู่สิขึ้นไปหาแม่ตะเคียนเพิ่น
ค่ะ
เพราะว่านัดกัน นัดกับเพิ่นวันที่ 27
ค่ะ
นัดเพิ่น นะครับ อันนี้เป็นแนวทางซื่อ
ค่ะ
เพิ่นเขียนให้เบิ่งเมื่อคืนนี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าหางบ่ได้ไปหาเพิ่น ให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เตรียมหมาน
เพิ่นก็สิรอตะกรุดตะนำปู่นี่แหล้ว ให้ปู่ให้ฟังแหล้วเนาะ ยังบ่คักใจก็โทรมาหาปู่ได้เนาะค่ะเนาะ
เออ ก็โทรมาได้
ค่ะ อยากเฮ็ดพิธีหยังต่างๆ ปู่เบิ่งทำพิธีต่างๆ
ก็คือเสริมดวง
ค่ะ
สะเดาะเคราะห์
ค่ะ
ดวงไผบ่ดีก็ปู่ก็เสริมให้ แต่ว่าให้เอารายชื่อมา ไลน์ไปหาเดือนสกาวก็ได้
ค่ะ ค่ะ
หรืออันช่องอันหยังก็ได้ ช่องหนึ่ง
สายฟ้านั่นล่ะ
ช่อง สายฟ้าพารวยก็ได้เออ
ค่ะ
นั่นล่ะ ไลน์ไปหาเพิ่น ให้เพิ่น ค่ะ เขียนใส่กระดาษมา แล้วก็ปัจจุปัจจัยอิหยังก็ส่งมานำให้เพิ่นนำ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นจะมาส่งปู่ ปู่ก็สิสะเดาะเคราะห์เสริมดวงให้
ค่ะ
เพราะว่าที่ผ่านมาที่เอฟซีส่งมาก่อนเนี่ย ปู่เฮ็ดให้หมดแล้ว
ค่ะ
30 กว่าคน
ค่ะ
ทั้งหมดชุดแรกปู่เฮ็ดแล้ว
ค่ะ
ก็เลยเหลือชุดสองปู่เพิ่นเฮ็ด
ค่ะ
เพราะว่าที่ปู่สิเฮ็ดทีละ 20 30 คนน่ะนะ
ค่ะ
เฮ็ดเทื่อเดียว
ค่ะ
นี่ล่ะปู่สวดเสริมดวงให้ ยังเฮ็ดให้แล้ว
ค่ะ คนก็อยากเปิดดวง เปิดดวงหลายอีหลีเนาะปู่เนาะ คนเฮาเนาะ
คันเปิดดวงก็เขียนไว้ว่า หนูจะเปิดดวง คันบ่ได้เสริมดวงก็ว่าให้เขียนไว้ว่าหนูเสริมดวง ให้ว่าจั่งซั้น
ค่ะ
เพราะว่ายามปู่เฮ็ดปู่จะได้แยกออกจากกัน
ค่ะ
เพราะว่าเสริมดวงก็เฮ็ดจั่งหนึ่ง บัดนี้เปิดดวงก็เฮ็ดจั่งอีกจั่งหนึ่ง
ค่ะ
ปู่จะได้แยกถืกกันนะ
ค่ะ
เวลาอันนั้นมา เวลาไลน์เข้ามาเฮ็ดจั่งซั้น
ก็แอดไลน์เข้ามาโลดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็โอนปัจจัยทำบุญนำเพิ่นมานั่นล่ะ
เออ
นะฮะเนาะ ที่แอดมินเฮาบ่เหนือสิเขียนรายชื่อออกดอกนะคะเนาะ
เออนั่นล่ะ
แต่ว่าก็คือบันทึกเบอร์ทักไลน์เด้อค่ะอย่าโทรมาเด้แต่ว่าคันโทรมาค่ะบ่มีไลน์ก็โทรมาสายตรงก็ได้เนาะค่ะเนาะ
เออบ่ได้มีไลน์ก็ให้ใส่ไลน์มาเพราะว่าคันสิโทรบ่ไหว
ค่ะ มันหลายอีหลีเด้
รับบ่ไหว
นะฮะ บ่ไหว
เอาเมื่อนั้นปู่อั่นคนมาโทรมาปู่เนาะมื้อเนาะหลังจากเดือนนี้ก็ว่าเนาะ
ค่ะ
มื้อเดียวตั้ง800เนาะ
เอามันหลายอีหลีเด้
อา
มันเบิดเนาะผมก็บ่รับเนาะ
<laughs> บ่รับเด้หันเบิดเนาะ
มันเบิด
เพราะว่านั่น
มื้อเดียวนึงนี่หันปูแบบ
เพิ่นว่านั่นหนูโทรไปหาเดือนเก่ากับสายฟ้าเพิ่นก็บ่รับว่าซั่นแต่อยู่นี่ก็หลายแพงแล้วเด้อเพิ่นเมียรับแล้วเด้อซั่นดอกว่าก็เลยว่าให้เออ
บ่รับ ไอ้ตะกรุดนี่ปูนี่ล่ะ
ก็เลยไลน์เข้ามา
เฮาถึงเขาบ่กล้ารับเพราะว่ามันหลายบัดนี้หลายบัดนี้รับบ่ได้ของว่านี่
เลยว่า ว่า โทรมาแล้วก็ว่าหนูสิบูชาตะกรุด
ผู้ที่เอา
ค่ะ
ก็เลยว่าให้ไลน์ไปหาเดือนแต่กาวก็หมดแนวพูน
ผู้สิเอาก็มีแต่สิเอาเนาะ
ค่ะ
เออไลน์ไปแล้วเพิ่นบ่รับเพิ่นโทรไปแล้วเพิ่นก็บ่รับอะไรว่า
<laughs> มันก็สิเอาเด้มันบ่มีเนาะ
เออ
มันก็รอเป็นรอบไปแล้วเนาะ
ผู้อันมีบ่นั่นก็เลยว่า มันบ่มีตอนนี้มันหมดแล้วซั่นดอกมันบ่มีแล้วแต่นี่ก็มี13อันนี่ซั่นดอกนี่มีเหลืออยู่13อันนี่
ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานหมดแนวมาก็ได้อัน10อัน
ค่ะ
เพราะว่าปู่บ่ได้
อันนี้ก็คือค้างไว้แล้วเนาะ
เออปู่บ่ได้ลง
ก็คือสอบถามแอดมินเฮาไปก่อนเพิ่นจะตัดรอดเป็นทีละรอบทีละรอบเนาะ
เออ ทีละรอบทีละรอบไป
เพราะว่ามันหลายที่คันเฮาปล่อยลงนี่มันก็โอ้เนาะ
นั่นล่ะ
พันในห้าพันใน10จังซี่แหมปู่จังซี่แหมเนาะมันก็คือนี่
เพราะว่าเฮาการ เพราะว่าเป็นเมตตามหานิยม
กระจาย ค่ะ
โอ้ยส่วนปู่ที่เขียนแล้วแต่ละแผ่นเนาะนั่น
ค่ะ
แผ่นหนึ่งน่ะตัวถ้ำนั่น99ตัว
99ตัว
เออตัวถ้ำ
1 2 3 4 5 6ปาด
แผ่นละ99ตัวตัวถ้ำ
ค่ะ
นั่นล่ะอยู่เนี่ยแต่ละแผ่นน่ะ
โอ้
ตัวปู่ที่ลงแล้วเนาะ
ปู่คือเขียนเป็น
ฮะ
คือเขียนเป็นงามแท้
อ้าวปู่กันเคยเขียนเนาะตัวถ้ำเนาะเขียนตัวถ้ำมีแต่ตัวถ้ำหมดตัวเนี่ย
โอ้ ค่ะ ค่ะเอาผู้ใดสนใจก็จองเข้ามาเด้อแต่ว่าจองแล้วก็คือจองเลยเด้
แต่ว่านั่น
เบิดแล้วเบิดเลยเด้บ่
ผู้ลางคนนั่นเขาจะบูชาแล้วมันบ่บูชานำเดชกาแล้วก็จะก็ส่งรูปมาให้ปู่เบิ่ง
รอบหน้าจั่งสิมาใหม่ ค่ะ
ว่านี่ปู่บูชามาแล้ว
ค่ะ
ก็เลยบอกเขาจะว่าเฮ็ดจังไดวิธีการแม่นบ่ปู่ก็บอก
ค่ะค่ะ <laughs> จั่งซี้ค่ะจั่งซี้
บัดนี้มื้อเช้านี่ก็ไลน์มาว่า อันหนูถูกเลขว่าซั่น
แม่นแม่นแม่นปู่แม่น
เพราะว่าแต่งขึ้นแล้วเอาไว้3มื้อที่ปู่บอกว่าซั่น
ค่ะ
บัดก็เลยเอาลงมาใส่กระเป๋า
ค่ะ
ก็เจ้าเลยไปซื้อจะได้บ่
ดวง
ซื้อเออ
ก็เจ้าที่แบบก็เจ้าสิแบบไปให้โชคจั่งซี้นะปู่
บ่ว่าถือว่ามันถือกันอันตัวเลขอันเด้อ
ค่ะ
ถือ61
ค่ะ
เขาเจ้าคือจังได๋บ่ว่าขึ้นมักเลข16 61เขาเจ้าไปซื้อแต่ว่าเป็นจังบุญจังคุณดอกเฮาคันผู้ใดบูชาแต่งกันหาขึ้นคือว่ามีโชคมีลาภ
ค่ะ ค่ะ
เฮาก็อธิษฐานเอาเออเฮาอธิษฐานเอา
บ่ว่าแต่หยังเนาะ ค่ะ
แต่ว่าให้เว้าด้วยใจ เวลามื้อเฮ็ดนั่นห้ามป้อยห้ามด่า
ค่ะ
มื้อนั้นอดเอาซะก่อน อันคือแม่ญิงก็ห้ามด่าผัว ป้อยผัวมื้อนั้นอดเอาซะก่อน
มื้อเลขสิออกแล้วมันอยากสูนนี่ มื้อเลขสิออก ก่อนมื้อเลขสิออกมันอยากมีโลดปัญหานั่น
เออ นั่นละ
มันอยากสูนโลดตัวผัว
มื้อเลขสิออกมันอยากสูนนะ
แม่น มันต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยน
แม่นแม่น
เฮาอดได้ก็ได้ อดบ่ได้ก็จักสิว่าจั่งใด มันก็เจือดโลดแหล้วเนาะ
อดเอาซะก่อน นั่นล่ะ
เอา สำหรับเลขแม่ตะเคียนเนาะค่ะเนาะ 85 87 67 นะคะ ผู้ใดสนใจก็แอดไลน์เข้ามาตามที่เบอร์ให้ทางหน้าจอแล้วเนาะค่ะเนาะ สำหรับ
โค้งสุดท้ายคือวันที่ 28 29
ค่ะ โค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ
บ่ 29 ก็ 30 เพราะว่าปู่สิขึ้นไปวันที่ 27
ค่ะ
เพราะว่าปู่นัดเพิ่นแล้ว
เอา ฟังจากปากปู่แล้วเนาะค่ะเนาะ
เออ เพราะว่าปู่นัดเพิ่นแล้ว
ขอท่านผู้ชมเฮงๆ รวยๆ ร่ำรวยถูกหวยไปนำกันนะคะ กับเลขปู่นาคเนาะ เอาเป็นว่า
คันไปหาเพิ่นแล้วคือเพิ่นให้คู่เดียวเลย
คู่เดียวเล่นมาปู่ โอ้ คู่เดียว บอกเป็นตาย้านแท้
คู่เดียวก็บอกหม่องพร้อม
บ่
เออ คู่เดียวบอกหม่องเลยเด้
คือว่าเมื่อกี้เพิ่นถึง 300,000 นั่นติ
เออ เพราะว่านั่น พอดีไปปุ๊บเนี่ยเพิ่นก็สิลงมาปั๊บโลด แล้วก็เว้าให้บอกหม่องเลย คือว่าหั่นน่ะ
ป๊าด
ว่าหั่นก็ว่า 15 กับ 75 คือล่างอย่างเดียว จะไปซื้อบน ค่ะ เพิ่นก็บอกจังซี่เลย
ขอโชคขอลาภนำเพิ่นแหน่เด้อ อีกจักงวดขอให้มันๆ อีกแหน่เด้อเนาะ
คืองวดก่อนน่ะเพิ่นก็บอกว่า 59 นี่ล่าง
ค่ะ
ก็แม่นอีหลีเพิ่นสิบอกเลยแต่ว่าเป็นเสียงออกมาเลยเด้เป็นเสียงคนนี่ออกมาเลย
ค่ะ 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 โอ้ งวดหน้าให้เอฟซีเพิ่นมีโชคมีลาภมันๆ นำกันเนาะ
ยอมรับเพิ่นว่า
ฝากติดตามปู่ไว้อีกหนึ่งแนวทางเนาะค่ะเนาะ ก็บ่หลายโตดอก
บ่หลาย
บ่หลายโต
มักกะจัด บ่มักกะผ่านไป
ค่ะ ตัวเลขเนาะ
เออ ตัวเลข เลขงามเด้
ค่ะ
เลขงาม เลขงามอยู่
อ๋อ สำหรับ
นี่ล่ะ
คลิปนี้เดือนสกาวกับเดือนคนเดิมกับสายฟ้าพารวยก็สิขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เฮงๆ รวยๆ เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ